สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ ก็จะมาเสนอรูปแบบการไล่ลูกไม้ โดยใช้สามขุมตัวผู้และตัวเมีย พร้อมทั้งการเข้ามุมปลอดภัยในการรับเตะ มันจะเป็นรูปแบบการฝึก แปด จังหวะ นะครับ วันนี้อัพให้ดูนะครับว่ารูปแบบการเคลื่อนเท้า นะครับ การไล่ลูกไม้เป็นยังไง แต่จากแม่บทเนี้ยมันจะสามารถแตกการใช้งานได้เยอะอีกมากมาย มาดูนะครับ คนชกก็จะชกด้วยหมัดตรง นะครับ สี่จังหวะ แล้วก็เตะสองจังหวะนะครับ หกจังหวะแล้วเตะสองจังหวะ ส่วนผมจะตอบกลับด้วยหมัดโขก นะครับ นะทั้งแปดจังหวะในการแก้หมัดและการแก้เตะดูนะครับ ชุดหนึ่งครับ จากแม่บทตะกี้เนี่ย เราสามารถแตกการใช้งานได้อีกมากมายมหาศาล อยู่ที่ว่าเราจะเปลี่ยนอาวุธ นะครับ ลักษณะการใช้อาวุธยังไง ก็ลองไปฝึกตามมาดูนะครับ หวังว่าคงจะได้ประโยชน์จากคลิปการฝึกชุดนี้ เพราะนี่เป็นแม่บทสำคัญนะครับของชมรมมวยไทยศิษย์ตะวันนะครับ